ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ BELIMO Thailand YouTube Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายวิธีการเซต Auxiliary Switch นะครับสำหรับการส่งสัญญาณนะเพื่อ ควบคุม Motorized Valve นะครับ ในตัวของ Auxiliary Switch เนี่ยนะครับของ BELIMO เนี่ย จะมีทั้งหมด 6 สวิตช์ด้วยกันนะครับไล่ตั้งแต่ S1 ถึง S6 นะครับ โดยใน S1 ถึง S6 เนี่ยตัว S1 กับ S4 เนี่ยจะเป็นไฟ common นะครับที่จะจ่าย ข้ามสะพานไฟนะระหว่าง S2 กับ S3 นะครับส่วน S4 ก็จะจับคู่กับ S5 และ S6 ตามลำดับนะครับอ่ะผมอาจจะขออนุญาตซูมเข้าไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อดูว่าตอนนี้เรา set up อะไรให้พวกเราทุกคนดูบ้างเนาะนะครับตอนนี้ตรงหน้าเนี่ยครับจะเห็นว่าเรามีหลอดไฟทั้งหมด4หลอดด้วยกันนะครับก็จะมีสะพานไฟ S1 นะครับแตะกับ S2 นะครับสะพานไฟ S1 แตะกับ S3 แล้วก็ S4 S5 S4 กับ S6 ตามลำดับนะครับ อ่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตตัว Auxiliary Switch อย่างถูกต้องเนาะนะครับหลอดไฟมันก็จะติดแบบงงๆหน่อยนะครับเพราะเราจะเห็นว่า S1 กับ S2 เนี่ยสว่างนะครับแต่ซึ่งมันบอกว่ามัน normally nearly close ใช่ไหมครับแปลว่ามันใกล้ปิดเนาะแต่ว่า S4 กับ S6 นะครับแปลว่าอะไรฮะกำลังจะเปิดเนาะแต่ว่าติดซะงั้นนะครับซึ่งอันนี้คือไม่ถูกต้องแน่ๆเลยเดี๋ยวคุณฮอตจะมาสาธิตวิธีการ set up ที่ถูกต้องให้นะครับโดยโจทย์ในวันนี้เนี่ยเราจะ set up ว่าถ้าหัวขับเนี่ยมันเปิดไปถึง 70%แล้วเนี่ยนะครับ70 องศาแล้วเนี่ยให้มันโชว์สถานะว่ากำลังใกล้เปิดนะฮะเหลือ nearly fully open เนาะนะครับควรจะเป็นหลอด S4 กับ S6 ติดนะครับ แต่ในกรณีที่หัวขับเนี่ยมันเปิดน้อยกว่า 70%เนาะจะเป็นหลอด S4 กับ S5 ติดนะครับก็คือยังไม่เปิดสุดนั่นเองเนาะตามที่เรา set up ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสาธิตเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามา ทำความรู้จัก ตรง จุดต่างๆบนเนี้ยนะครับมันจะมีจุดที่เรา set up ได้ 2 ที่เนาะนะครับที่เราสามารถเอา hand crank มาไขได้นะครับจุดแรกเนี่ย จะเป็นจุด manual override นะครับจะมีสัญลักษณ์เขียนเนาะว่าเป็น open กับ close นะครับ ส่วนอันถัดไปเนี่ยจะเป็น ตัวที่เราจะต้อง set up auxiliary switch นะครับแล้วก็อันตรงนี้เนี่ยจะเป็น indicator บอกนะครับว่าหัวขับเนี่ยอยู่ในสถานะ เปิดหรือปิดนะครับอย่างอันนี้ก็คือมันเป็น fully closed เนาะชี้ที่0องศานะครับ อ่ะถัดมาครับด้านข้างของ indicator เนาะก็จะมี ข้อความบอกอยู่เนาะเป็นสัญลักษณ์ของทางไฟฟ้านะครับจะมีสวิตช์ S1 นะครับต่อกับ S2 นะครับเขาจะบอกว่า ต่อกันเนี่ย S1 ต่อกับ S2 เนี่ยเมื่อสวิตช์นะครับเปิดน้อยกว่า 10%เนาะ แต่ถ้าเกิดเปิด มากกว่า 10%เนี่ยจะเป็น S1 ต่อกับ S3 นะครับอันนี้เป็นค่า default จากโรงงานนั้นเราแก้ไม่ได้นะครับ ส่วนอันข้างล่างนะครับจะเป็นสวิตช์ S4 S5 S6 นะครับต่อกันอยู่มี 2 รูปแบบนะครับ ของ S4 กับ S5 นะครับของ S4 ต่อกับ S5 เนี่ยจะต่อนะครับก็ต่อเมื่อก่อนถึงนะครับก่อนถึง องศาที่เรา set up ไว้ในกรณี นี้เนี่ยผมเซตไว้ที่ 70 องศาใช่ไหมครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่า S4 กับ S5 เนี่ยจะต่อกันตลอดนะครับตั้งแต่ 0 องศาจนถึง 69 องศาเนาะพอถึง 70 องศาปั๊บเนี่ยนะครับ S4 จะต่อกับ S6 นะครับแล้วเรามาดูวิธีการ set up กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราหยิบ hand crank ขึ้นมาครับ นะครับหยิบ hand crank ขึ้นมาปั๊บนะครับเราต้องทำการ manual override นะครับ หัวขับเนาะให้ไปตำแหน่งที่เราต้องการให้มันแสดงค่านะครับว่ามันกำลังจะเปิดไปที่ 70 องศานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำการเซต Auxiliary Switch นะครับอันนี้ข้อควรระวังนะครับให้เราปลดการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับเข้าที่หัวขับซะก่อนเนาะนะครับแล้วเราก็ทำการ set up ตัว Auxiliary Switch นะครับเพื่อป้องกันเหตุการณ์ลัดวงจรของไฟฟ้าเนาะนะครับต่อไปครับให้สวมตัว hand crank ลงไปนะครับแล้วหมุนหัวขับไปตำแหน่งที่ต้องการครับ นะครับคุณฮอกก็จะทำการหมุนเนาะนะครับหมุนให้หัวขับทำการเปิดนะครับที่ 70 องศา นะครับข้อสังเกตก็คือให้เราดูตัว indicator สีขาวนะครับให้ชี้ไปที่ 70 องศานะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ marker ตรง 70 องศาแล้วนะครับให้เราคลาย ตัวกันน้ำนะครับ ที่ Auxiliary Switch ขึ้นมานะครับ แนะนำ hand crank นิดหนึ่งครับ hand crank เนี่ยจะมี indicator นะครับเป็นลูกศรนะครับแหลมๆอยู่นะครับให้เอาตัว hand crank เนี่ยสวมลงไปนะครับ ในช่อง Auxiliary Switch Setup นะครับ ตัวขยับนิดนึงนะครับให้มันจมลงไปก่อนนะครับมันจะมี step นิดนึงพอสวมไปปั๊บมันจมนะครับให้เราทำการหมุนนะครับตัว Auxiliary Switch นะครับให้ชี้อยู่ตรงเส้น นะครับให้ตรงเส้นเนาะนะครับ ให้ตรงเส้นของ ตำแหน่งนะครับ เส้นที่เป็น marker อยู่บนหัวขับนะครับมันจะมีแนวเส้นตรงนี้นะครับให้มันตรงกันนะครับก็ถือว่าอันนี้เรา set up เสร็จแล้วนะครับพอดำเนินการเสร็จปั๊บครับถอนตัว hand crank ออกมาเนาะ นะครับ แล้วทำการปิดจุกนะครับกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับเพื่อคงไว้ซึ่งความเป็น IP 667นะครับตรวจสอบนะครับว่า มีการปิ้นมีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับให้ firm นะครับให้เรียบร้อยดีเนาะแล้วก็ตรงส่วนของหัวขับนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันนะว่าตัว สัญญาณ Auxiliary Switch เราเนี่ยนะครับทำงานถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะสวม hand crank ลงไป นะครับที่จุด Manual Override นะครับทำการหมุนนะเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ logic ว่า หัวขับเราทำงานอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราหมุนกลับไปที่ศูนย์ก่อนครับ โอเค หัวขับหมุนไปที่0องศานะครับ ผมอาจจะซูมออกนิดนึงนะเราจะเห็นว่าตอนนี้หัวขับเปิด0องศานะครับ ปิดคือปิดสุดนั่นแหละนะครับ ไฟ S1 กับ S2 ติดนะครับ เพราะว่าอันนี้หัวขับมันเปิดที่0องศาเนาะนะครับ แล้วก็หัวขับ S4 กับ S5 นะครับ สวิตช์ที่ S4 S5 ติดนะครับ เพราะว่าเปิดน้อยกว่า 70 องศานะครับ ที่เรา set up ไว้เนาะอ่ะงั้นคุณฮอตครับหมุนเลยมา 10 องศานิดนึงครับ นะครับพอหมุนเลยมาที่ 10 องศานะครับ เลย 10 องศามาแล้วนะครับ จะเห็นว่า S1 เนี่ยจะต่อกับ S3 นะครับ ส่วน S4 กับ S5 ยังไม่ขยับถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้ยังน้อยกว่า 70 องศาที่เรา set up อยู่เนาะอ่ะต่อไปครับหมุนต่อไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต move ไปให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าตอนนี้หัวขับเราอยู่สถานะไหนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าหัวขับเราเนี่ยอยู่ตรงสถานะ เลย 70% มา70 องศามานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอาจให้คุณฮอตหมุนไปหมุนกลับตรงนี้สักนิดหนึ่งนะเพื่อให้ดู logic นะครับ เดี๋ยวนี้หมุนกลับนะครับอันนี้พอหัวขับเราหมุนเปิดน้อยกว่า 70 องศานะครับ อันนี้ไฟ S4 S5 ติดเนาะ นะครับ หมุนเกิน 70 องศาครับS4 S6 ติดนะครับ แล้วถ้าเกิดหมุนต่อไปนะครับ ตั้งแต่ 70 ถึง 90 องศา หัวขับ นะครับ Auxiliary Switch S4 กับ S6 เนี่ยจะติดค้างนะครับ S1 S3 จะติดค้างนะครับ ตามที่ได้โชว์ใน หน้าจอขนาดนี้นะครับการ set up เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ทำการปิดหัวขับครับ ทำการปิดหัวขับนะครับ เก็บ hand crank ปิดจุกกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าลูกยางปิดอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า เพื่อป้องกันเรื่องของ IP667 นะครับ ปิดสมบูรณ์นะครับ เราเก็บ hand crank ไว้ด้านข้างเนาะแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็จัดระบบสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคงไม่ได้ไขปิดฝาอะไรต่อเนาะเพราะว่านี่คือการอธิบายเรื่องการ set up Auxiliary Switch นะครับ โอเคครับก็ ในส่วนของการ set up นะครับ Auxiliary Switch ในวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกับคุณฮอตขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ